แล้วคนแบบไหนที่ควรมาเป็นแฟนครับ
อ่า list เลยค่ะ
คนแบบไหนที่ควรมาเป็นแฟนคุณ list เลยค่ะ คุณอยากได้แบบไหนคุณ list ก่อนเลย ไม่ใช่ว่าคนแบบไหนจะเหมาะกับคุณทุกคนนะเว้ย คุณต้องถามตัวเองก่อนว่าคุณเป็นคนยังไงด้วย ถ้าสมมุติว่าคุณเป็นคนที่ชอบไปเที่ยวแล้วคุณก็ต้อง list ดิว่าแฟนคุณต้องชอบไปเที่ยวด้วย
ขยับเข้ามา ขยับเข้ามา
ถ้าแฟนคุณเป็นโลกส่วนตัวแล้วชอบอยู่บ้านแล้วก็เนี่ยทะเลาะกันชิบหายเลย ถูกไหมเพราะอีนี่จะชอบเที่ยวอีนั่นจะชอบอยู่บ้าน
คือเวลามีแฟนก็ต้องหาแฟนใน way เดียวกันใช่ไหม
ดังนั้นหาแฟนที่มันสอดรับ
คลิปนิกกี้ที่ว่าแบบอะไรนะต้องหาแฟนที่เหมือนกัน เวลาจะหาแฟนเลือกแฟนยังไงใช่ปะ
มันไม่ต้องเหมือนกัน แต่ประเด็นคือเรารับได้กับช้อยที่เขามีมาหรือเปล่า
อ่าฮะ
ดังนั้นถามว่าการที่เราจะหาเลือกคนแบบไหนมาเป็นแฟนเราอ่ะ เราต้องดูคุณสมบัติของเขาว่าเรารับได้ไหม เช่น สมมุติว่าผู้ชายคนนั้นเขาดันเที่ยวกลางคืนเก่งมาก แล้วมึงเป็นคนที่รับไม่ได้กับการเที่ยวกลางคืนเลย มึงเป็นคนศีลธรรมอยู่ในวัดนุ่งขาวห่มขาวอย่างเดียว อย่างเงี้ย มันจะสอดรับกันไหมอ่ะเอาตั้งแต่คบกันก็ทะเลาะกันเรื่องเที่ยวแล้ว ทำไมเที่ยวอีกแล้ว
แรกๆมันก็อาจจะอะไรก็ดีไง
เที่ยวอีกแล้ว เที่ยวอีกแล้ว แรกๆก็อาจจะยอมได้ว่าเธอไปเที่ยว โอเคไม่เป็นไรหรอก เดี๋ยวเธอก็กลับมา
ฉันอยู่วัดก็ได้
ไปๆมาทนไม่ได้ ดังนั้นเราต้องดูสิ่งที่ฟังก์ชันที่เขามีเราจะเอาอะไรมา support เราได้ไหม หรือว่าเราเองรับได้ไหมกับสิ่งที่เขามีมาอย่างเงี้ย แต่เราเป็นคนยังไงก็ได้นี่สิปัญหาเราเป็นคนยังไงก็ได้ นี่สิปัญหา มันไม่ใช่ เราไม่รู้ตัวเองว่าเราอ่ะไม่ใช่คนยังไงก็ได้ มันไม่ได้บูลลี่ร่างกายนะ สมมุติถ้าเราไม่ชอบคนอ้วนเลย เพราะเราตัวผอมมาก แล้วเราตัวบางมาก เรามีแฟนอ้วนมันไม่เหมาะสมกัน ดังนั้นถ้าเราไปคบกับคนที่รูปร่างใหญ่กว่าเราจนทำให้เราแบบ drop อย่างเงี้ย เราก็จะรู้สึกเสีย self อ่ะ การที่เราจะดูสเปคดูอะไรพวกนี้มันก็มีผลนะ
ที่จะหาเหรอ
ถึงจังหวะจริงๆอ่ะ เราไม่ใช่คนยังไงก็ได้หรอกเรามีแฟนเป็นเงาะป่าเดินมาดำหัวดำแล้วก็แบบ <laughs> ใส่โม่งมาเป็นแบบเป็นเงาะป่าเลยอ่ะ เราเอาไหมอ่ะ พอถึงเวลานั้นเราก็ปฏิเสธถูกป่ะ
อืม
เพราะมันไม่ถูกสเปคเราถึงเวลานั้นเราก็ปฏิเสธอยู่ดีไม่งั้นถ้าคุณบอกว่าคุณเป็นคนยังไงก็ได้รับได้ทุกอย่างรับได้ทุกเวอร์ชั่นงี้คุณเดินเจอใครคุณก็รับมาเป็นเมียหมดดิ ถูกไหมอ่ะ
อืม
แล้วอย่างนี้เวลาที่คุณไปสมมุตินะไปเราไปในแบบว่าหน้าตู้ มีผู้หญิงนั่งให้เลือก กูก็รับได้หมดทุกคนเลยดิแก่ก็ได้
ใช่คนไหนก็ได้
แก่ก็ได้ขาใหญ่ก็เอาอย่างนั้นเหรอหรือยังไงแล้วแต่แม่คือแบบกูเอาแม่งทั้งหมดเลยเหรอกูเอาได้หมดเลยเหรอจริงเหรอแน่ใจเปล่า
<laughs>
<laughs> ใจเย็น <laughs>